สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ก็มารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมด้วยกันนะครับวันนี้มีเลนส์ progressive มาส่งนะครับผมมี Messenger มาส่งเลนส์ progressive ของโฮย่าเลนนะครับผม มีกี่คู่เดี๋ยวมาดูกันครับทุกคน นี่เลยครับผมทุกคนนะครับอันนี้เป็นเลนส์ progressive เปลี่ยนสีนะฮะ เปลี่ยนสีวันที่ออกมาเนี่ยวันที่28นะครับผมเนาะก็สดๆร้อนๆนี่เองนะครับทุกคนสายตาด้านขวาเนี่ย ยาวบวกคือยาวนะทุกคน ยาว75นะฮะ cylinder คือเอียง100นะครับผม axis คือแนวองศาเนาะ นะฮะอันนี้คือค่า addition คือค่าหนังสือนั่นเองนะทุกคนนะครับอันนี้คือ เป็นเลนส์ progressive โครงสร้าง Sterify อย่างที่ผมบอกก็เป็นโครงสร้างรุ่นแรกนะครับที่ กล่าวไปหลายครั้งเบื้องต้นนะครับผมว่ามองไกลไม่เกิน mix กันเนี่ยไม่เกิน300เนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะทุกคนนี่คือแนวองศานะอันนี้เอียงข้างเดียวและด้านซ้ายไม่เอียงนะครับ ที่มีค่าสายตายาวนะครับที่มีค่าสายตายาวเนี่ยผมจะสั่งเป็นขัดบางให้ลูกค้าอัตโนมัติเลยนะครับมันจะได้ไม่หนา พอเลนส์ไม่หนาปุ๊บน้ำหนักมันจะไม่เยอะนะครับทุกคนลูกค้าก็จะใส่สบายตานั่นเองนะฮะอันนี้คือโครงสร้างSterify นะครับผมก็คือระยะมองไกล มาหนังสือเนี่ยคือระยะ corridor 11นะ ทุกคนครับ นะครับทุกคน อันนี้ลูกค้าสั่งกรอบ Safari อันนี้ mark center เรียบร้อย mark focus มองไกลเรียบร้อยแล้วฮะก็จะมาประกบกันลักษณะนี้ครับผมทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับอันนี้คือไม่หลุดขอบนะครับ พอมาอยู่ในตัวกรอบพอเลนส์มาอยู่ในตัวกรอบแล้วเนี่ยน้ำหนักโดยรวมเนี่ยมันจะไม่หนักครับลูกค้าจะใส่สบาย นะจะไม่กดดั้งนั่นเองนะฮะทุกคนอันนี้เป็นเลนส์ progressive เปลี่ยนสีครับเนี่ยผมจะยิงเลเซอร์ดูเปลี่ยนสีนะฮะเปลี่ยนสีคือโดนเลเซอร์ของเราก็จะเปลี่ยนสีอัตโนมัตินั่นเอง อันนี้เป็นลูกค้าท่านหนึ่งนะครับผมก็อันนี้อีกท่านหนึ่งก็อันนี้เลยครับผม อีกคู่หนึ่งมาทั้งหมด3คู่ครับวันเดียวกัน อันนี้สั่งไปวันละคู่ลูกค้ามาสั่งวันละคู่หรือ2คู่เนี่ยไม่แน่ใจว่าซื้อวันเดียวกันหรือเปล่านะครับทุกคน นี่เลยเดี๋ยวผมแกะให้ทุกคนได้ดูนี่ก็ progressive เปลี่ยนสีเหมือนกัน นะแกะร้อนๆเลยทุกคน นี่ค่าสายตาเท่าไหร่ อันนี้มองไกลบวก50เอียง50บวก50เอียง50ค่า addition 200นะเป็นโปรเปลี่ยนสีเหมือนกัน อันนี้คือวันที่ออกบัตรนะครับวันที่ออกบัตรวันที่28เดือน4 2022นั่นเองนะ บวก50ผมก็สั่งขัดบางให้ลูกค้านะเนี่ยสั่งขัดบางจริงๆไม่ต้องสั่งขัดบางก็ได้นะ ขัดบางก็วัดไซส์ไปให้เขาหน่อยหนึ่งถ้าหนาเกินกี่มิลก็เขาก็ขัดบางให้ก็บอกเขานะครับ ทางบริษัทเลนนะครับผม โอเคอันนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งทุกคน อันนี้ก็จะมารีวิวแล้วก็มาบอกต่อทุกคนว่า ผมขายเลนส์โฮย่า จริงไหมนะครับทุกคนทุกท่านครับขายเลนส์โฮย่าจริงไหมแล้วขายดีไหม พอดีวันนี้มี มีมาส่งก็เลยถือโอกาสรีวิวให้ลูกค้า แล้วก็ผู้ที่กำลังสนใจและกำลังจะตัดสินใจตัดนะครับ แต่บางคนมาแล้วนะทุกคนบางคนมาที่ร้านแล้วหาข้อมูลมาแล้วแต่ว่าไม่กล้าตัด ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อนะครับไม่กล้าตัดเพราะว่าร้านผมเล็กก็ว่างี้ นี่ครับ ร้านผมเล็ก อันนี้คือขัดบางใบมีดให้เลย นี่ขัดบางใบมีดค่าสายตาเท่าไหร่มาดูกันทุกคน ค่าสายตานะครับ โอ้นี่ค่าสายตามองไกลมากมองไกลเยอะมากบวก175 แอด250ก็คือ425นั่นเอง mix แล้วนะทุกคน mix แล้วทุกคน425นะจะบางเลยบางใบมีดอันนี้ก็เป็นเลนส์ progressive เปลี่ยนสีเหมือนกัน นะฮะ progressive เปลี่ยนสีที่ผมยิงเลเซอร์เข้าไปก็จะเปลี่ยนสีอัตโนมัตินะครับผมเนาะ เป็น progressive นะทุกคนนะ อันนี้ใส่กรอบอันไหนมาดูกันบวก175นะ บวก175นะครับบวก175ผมจะหา นี้ได้แล้วครับทุกคน เมื่อสักครู่นี้หากรอบแว่นลูกค้าอยู่นะครับ บวก175นี่ผมสั่งขัดบางใบมีดให้เลยก็จะมาอยู่ในลักษณะนี้นะทุกคนเนี่ยจุดประกอบ ก็จะมิลเลนสังเกตดูที่ผมสั่งขัดบางให้เนี่ยมันก็จะไม่หลุดเลนนะฮะตอนนี้ก็จะอยู่ตรงขอบเลนพอดีเลยซึ่ง พอมาอยู่ในขอบเลนเนี่ยพอนี้อยู่ในขอบแว่นเนี่ยมันก็จะบางใช่ไหมฮะทุกคนบางก็จะน้ำหนักมันจะเบาเพราะฉะนั้นแล้วไอ้บวก175มองไกลเนี่ย mix อ่านหนังสือ250ที่เป็น425รวมกันเนี่ยนะฮะทุกคน ดูค่าอ่านหนังสือก็นิดเดียวบางติดมือนิดเดียวนะฮะทุกคนถ้าลูกค้าที่ตัดที่ร้านของผมนะผมจะสั่งขัดบางให้อัตโนมัติเลยไม่ต้องไปคิดลูกค้าเพิ่มอันนี้เป็นสไตล์ที่ผมแนะนำขายให้ลูกค้านะครับ นะก็ ประมาณนี้นะทุกคนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนครับ ลูกค้าที่ร้านของผมเนี่ยผมจะสั่งขัดบางให้อัตโนมัติเลยนะครับโดยที่ ไม่ต้องไปบวกสตังค์ไม่ต้องไปคิดสตังค์ลูกค้าเพิ่มนะอันนี้คือเราจะได้ลูกค้าประจำนี่เป็นสไตล์การขายของผมแต่ว่า มีลูกค้าที่โทรมาถามเนี่ยก็โทรมาถามก็ผมก็ให้คำปรึกษาดีนะครับให้คำปรึกษาไปว่า ถ้าจะให้ผมมาเช็คสายตาให้แล้วก็จะให้แนะนำเลนส์เนี่ย progressive เนี่ยต้องใช้โครงสร้างตัวไหนเนี่ยก็ยินดีก็โทรมาก็มีนะมีเยอะเลยครับทุกคน นะแต่ว่า ลูกค้าที่ไม่เคยตัดที่ร้านนะฮะไม่เคยตัดที่ร้านเนี่ยปรากฏว่าเดินมาที่ร้านแล้วเนี่ย ปุ๊บมาเจอร้านผมเนี่ยร้านผมมันเล็กนะตั้งอยู่หน้าโลตัสหลักสี่วงเวียนบางเขนร้านผมเล็กคือ ความน่าเชื่อถือต้องบอกว่ามันไม่น่าจะขายเลนส์ progressive โฮย่าเขาว่าอย่างนี้ในความรู้สึกนะในความรู้สึกเขาว่า มาตัดครั้งแรกเนี่ยลูกค้าที่คนนี้ที่เขามาบอกผมเองเนี่ยมาตัดครั้งแรกเนี่ย พอมารับปุ๊บพอมารับแว่นปุ๊บนะอันนี้ลูกค้ามาตัดเลนส์ progressive ครั้งแรกนะพอมารับมันต้องสั่งใช้เวลาสั่ง1สัปดาห์นะทุกคนพอมารับเลนส์ progressive ปุ๊บเขาบอกว่า ร้านน้องไม่น่าจะขายเลนส์โฮย่าไม่น่าจะตัดให้ชัดและขายราคาถูกมากเขาว่าอย่างนี้ทีแรกพี่คิดนะเขาว่า ทีแรกพี่คิดนะที่ร้านของน้องเนี่ยไม่น่าจะขายเลนส์โฮย่า พี่คิดว่าจะหลอกพี่หรือเปล่านะอะไรเงี้ยเขาคิดนะเขาเป็นคนเล่าให้ผมฟังเองนะทุกคนเขาก็เปิดใจเลยว่าไม่กล้าตัดนะทีแรกอ่ะพี่ไม่กล้าตัด อ๋อเหรอครับพี่คิดแบบนี้เหรออ๋อแล้วผมก็ถามกลับไปว่าแล้วพี่คิดว่าผมควรจะปรับปรุงอะไรที่ร้านให้มันดูหรูดูดีอะไรเงี้ย เขาบอก มันปรับปรุงอะไรมากไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นร้านถาวรมันไม่ได้เป็นล็อกสำหรับตึกแถวไม่ใช่ล็อกสำหรับขายของถาวรมันเป็นร้านชั่วคราวอะไรเงี้ยคือเราก็ได้ปรับปรุงแล้วก็แต่งร้านได้เพียงเท่านี้ฮะทุกคนมันก็หนึ่งก็คือในเรื่องของ Image ไม่น่าจะขายเลนส์ progressive โฮย่านั่นเองก็คือความเรื่องของเรื่องนะครับทุกคน ก็แนะนำด้วยนะทุกคนฝากด้วยว่าถ้าใครที่เป็นลูกค้าผมอยู่แล้วใครที่เดินมาแล้วก็มาสอบถามราคาได้นะครับผมว่าผมจะหลอกไหมจะตัดเลนส์ ชนิดอื่นให้ไหมแล้วจะหลอกลูกค้าจริงไหมอะไรเงี้ยซึ่ง เลนส์ progressive เนี่ยมันจะมีเห็นไหมฮะ มันจะมีนะทุกคน นะผมจะให้ทุกคนดูนะมันจะมี เว็บไซต์เนี่ยตัวนี้ของโฮย่าเนี่ยเว็บไซต์นะทุกคน เว็บไซต์นะมันจะมีเว็บไซต์อยู่ตรงนี้นะเว็บไซต์ของโฮย่าแล้วก็ตรวจสอบได้นะว่าร้านแว่นตาคุณภาพเนี่ยตั้งอยู่หน้าโลตัสหลักสี่วงเวียนบางเขนเนี่ยอยู่ในระบบของโฮย่าหรือเปล่านะทุกคนผมก็จะ มีตัวนี้ให้ว่าเป็นมีเบอร์ตาของคุณลูกค้าเองเนี่ยเขาก็จะบอกนะครับว่ามันโกหกกันไม่ได้นะครับผมทุกคนนะก็ฝากด้วยครับผมในเรื่องของ Image นี่คือไม่เกี่ยวนะคือผมมองว่า ร้านไหนๆเขาก็มีโฮย่าขายมีเอซิโลขายมีนำสินขายมีโรเดนสต็อกขายนะครับผมทุกคนมันไม่จำเป็นว่าจะต้องร้านเล็กร้านใหญ่เพียงแต่ว่าผมขายความจริงใจให้กับลูกค้าเพราะลูกค้าตัดไปแล้วครั้งแรกเนี่ย ผมมองว่าเขาได้จ่ายแต่จ่ายเงินในราคาที่ถูกแล้วก็ได้เลนส์ดีที่ไปใช้นะครับ นั่นอันนั้นเป็นผลดีต่อร้านผมเองนะเขาก็จะบอกต่อกับแฟนบอกต่อกับเพื่อนที่ทำงานไปโดยอัตโนมัติเขาจะบอกต่อไปเรื่อยๆโดยที่ผมไม่ต้องไปโฆษณาของข้อดีอะไร เกี่ยวกับร้านผมเลยนะครับเขาก็จะบอกเองว่าเบอร์โทรเบอร์นี้ร้านนี้นะอยู่หน้าโลตัสหลักสี่วงเวียนบางเขนนะช่างตัวเล็กๆนะมาได้เลยร้านเขาไม่ค่อยใหญ่หรอกประมาณนี้เขาจะบอกกันมาต่อๆหนึ่ง นะครับอย่าลืมนะทุกคนนะมาแล้วอย่าตกใจนะเพราะร้านผมเนี่ยไม่ได้ image สวยหรูอะไรเลยแต่ด้วยความจริงใจของผมเองแหละก็มีลูกค้ามาซื้อทุกวันเลย มาซื้อถ้าบางวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยตกช่วงต้นเดือนเนี่ย ถ้านั่งในร้าน 3-4 คนนี้เต็มร้านแล้วนะต้องยืนรอ อันนี้ไม่ได้จับบัตรคิวนะ มีลูกค้าท่านหนึ่งมาถามต้องจับบัตรคิวไหมครับเห็นลูกค้าผมยืนรอ 3-4 คนหน้าร้านแล้วก็มานั่งรอแล้วก็มีวัดสายตาจริงๆไม่ใช่นะครับมาหนึ่งมาตัดแว่น2คนเนี่ยมาทั้งหมด4คนครอบครัว ที่ร้านของผมก็จะเป็นลักษณะลูกค้าทั้งครอบครัวนะครับได้ครอบครัวแล้วก็มีญาติพี่น้องพากันมาอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเต็มหน้าร้านเต็มในร้านอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับผมทุกคนก็ประมาณนี้ครับผมได้ความจริงใจแนะนำบอกต่อนะครับร้านผมเล็กๆประมาณนี้นะราคาไม่แรงราคาไม่สูงนะครับ progressive ราคาถูกแน่นอนนะอยากได้แบบไหน นะฮะราคาประมาณไหนนะกรอบแว่นแบบไหนมีกรอบมาเองก็ได้เราไม่ fix นะครับผมเนาะโทรมาสอบถามได้ไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจครับผมกันเองสบายๆนี่วันนี้มีเวลามาอัดคลิปนะครับผมว่าเลนส์โฮย่ามาจริงนะลูกค้ามาซื้อจริงนะฮะส่วน member card เนี่ยที่ร้านของผมมีเยอะเนี่ยเพราะว่าหนึ่งลูกค้าบางท่านก็ไม่เอาไปให้ช่างเก็บรักษาไว้ให้บางคนก็เอาไปนะครับบางคนก็เก็บเอาไปก็ เก็บรักษาให้ดีนะครับเพราะว่ามันมีค่าเบอร์ตาอะไรให้อยู่นี้เรียบร้อยนะครับแต่ถ้าฝากไว้ที่ร้านเนี่ยก็จะมีเขียนชื่อให้เขียนชื่อคุณพี่นี่เบอร์โทรติดต่อเนี่ยราคาตัดไปเท่าไหร่ก็จะบอก โอเคครับผมร้านแว่นตาคุณภาพนะครับผมตั้งอยู่หน้าโลตัสหลักสี่วงเวียนบางเขนนะฮะ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ